นี่นะครับทุกคน วันนี้ นะครับ สิ่งที่เรามาประเทศอิสราเอลแล้วทำให้เรารู้สึก แปลกตาแปลกใจนะครับ เพราะบ้านเราจะไม่มีเหมือนบ้านเขานะครับ นอกจากพืช ต่างๆนะครับที่เราได้เห็น นะครับอันนี้ก็คือเป็นก้อนหินนะครับผม ก้อนหินนะครับที่ อันนี้ก็เป็นเหมือนกำแพงเป็นภูเขาหินเลยนะ หินเหล่านี้มาจากไหนนะครับหินจากนี้ก็คือเป็นหินที่ นะครับ ถูกไถถูกดันออกไปจากพื้นที่ในดินนี่แหละครับ ใช้รถไถเขาน่าจะใช้รถไถนะครับ ดันออกไปขนาดว่าดันออกไปเยอะมากแล้วนะครับผม นี่สูงไม่ต่ำกว่า 5-6 เมตรนะครับ แนวยาวเลยนะครับเป็นเกือบ ก็ยาวไปเรื่อยๆนะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับ หินภูเขาหินนี่คือเป็นภูเขาหินไปแล้ว <laughs> มันก็ไปเป็นไม่ต่ำกว่า 4-5 กิโลนะ อันนี้ครับดินจนเหลือแค่เหลือหินน้อยที่สุดนะครับเพื่อที่จะทำการเกษตรนะครับ หินน้อยที่สุดนะครับโหหินก็ยังเต็มไปหมดนะครับ ข้างในนี่นะเรา <laughs> หินเยอะมากๆนะครับ <laughs> นะครับ แต่ดูสิครับเขาสามารถดันออกมา ดันก้อนหินทุก ก้อนออกมานะครับก้อนที่ใหญ่ที่สุดดันออกมาดันออกมา เพื่อให้เหลือพื้นที่การเกษตรนะครับ อันนี้เป็นสิ่งแรกที่เรามาอิสราเอล เราจะรู้สึก ตื่นเต้น เพราะว่าอุ้ยทำไม มีก้อนหินเยอะมากจริงๆ อ่ะผมจะพาเข้าไปดูข้างบน นะครับ ยาวไปทางนู้นเลย บางที่นี่ยาวเป็น 4-5 กิโลเป็น10 กิโล20 กิโลนะครับ ก็จะ แบ่งเป็นนะครับ ประมาณ สัก200 เมตรนะครับ100 เมตร200 เมตรก็เป็นอีกแถวหนึ่ง2 เมตร100 เมตร200 เมตรก็เป็นอีกแถวหนึ่ง นะครับ ดูครับ ข้างหน้าผมนี่ก็คือทะเลสาบกาลิลีนะครับเห็นไหม เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอิสราเอล นะดูภูมิประเทศเขานะครับภูมิประเทศของเขา ภูมิประเทศของเขาดูค่อนข้างจะแห้งแล้งนะครับ สีเหลืองๆนู้นคือพื้นที่ที่เขายังไม่ได้ทำการเกษตรนะครับแต่ว่าทุกมันมีเจ้าของหมดเลยเขาจะล้อมไม่เป็นของใครของมันเลย นะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือภูมิประเทศของเขา จะดูเหมือนแห้งแล้งแต่ว่า การเกษตรของเขา ดีมากๆอันดับต้นๆหรืออันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ แต่กว่าจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับมันต้องใช้เวลา ในการที่จะ ทำให้หินเหล่านี้ ออกไปจาก หินเอาหินออกจากดินนะครับ เพื่อให้ได้ดินดีเนี่ยให้เหลือดิน มากที่สุด นะครับเพื่อให้ได้ดิน
ระบบของเขาก็จะใช้
น้ำหยดนะครับ
เพื่อที่จะทำ
น้ำหยดตลอดทางเลยซ้ายขวา ครับเดี๋ยวว่างผมจะมาทำให้เห็นการทำงานของระบบน้ำหยดของเขา นะครับหลายคนอาจจะว่ามันก็คล้ายๆบ้านเรานะจริงๆบ้านเรานี่ อาจจะล้าหลังนิดนึงนะครับ อาจจะต้องแบบตามเขาเรื่องของการเทคโนโลยีตามเขาอาจจะตามหลังเขาหน่อย นะครับเพราะเขาอาจจะนำหน้าไปไกลละ อันนี้คือสิ่งที่แปลกตาแปลกใจ เวลาเมื่อเรามาอิสราเอล นั่นก็คือ กำแพงหินและภูเขาหิน นะครับ มันมีข้อดีนะ ภูเขาหินเนี่ย นะครับโอ้ ข้อดีของก้อนหินและภูเขาหินเนี่ย นะครับ เวลาเราทำไร่ทำสวนอยู่ในสวนของเขาเนี่ย ถ้ามีสัญญาณเตือนเพราะทางนี้มันมีสงครามบ่อยนะ เวลามีสัญญาณเตือนเรื่องของ สงครามหรือไซเรนเตือนนะ เราก็สามารถที่จะไปหลบอยู่ในหินได้ ถ้าเป็นที่กำบังให้กับเราได้ มันลดความมันก็ปลอดภัยนะครับมันก็ทำให้เราได้รู้สึกปลอดภัย ก็ไปหาก้อนที่ใหญ่ๆนะครับ <laughs> ก้อนที่ใหญ่ๆที่มีช่องให้เราไปหลบไปลี้ภัยได้นะมันเป็นเหมือนบังเกอร์ให้เราด้วยนะครับ ก็ฝากถึงเพื่อนๆที่จะมา ใหม่ๆไม่รู้เวลามาแต่ละเขตแต่ละพื้นที่เราไม่รู้ว่าเวลาอยู่ในสวนอย่างเนี้ย ทำสวนอยู่ มี สัญญาณเตือนมานะครับให้เราหลบ เราไม่รู้ไปหลบที่ไหนไปหลบที่ต้นไม้ <coughs> ในสวนนะมันข้างอันตรายไม่มีที่แบบ กันเราได้ไง ก็ไปพยายามวิ่งไปหานะครับหิน ก้อนหินที่ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็หลบอยู่แถวๆก้อนหินนี่แหละ มันจะทำให้เราได้เราจะได้ปลอดภัย นะครับเพราะว่า ระบบสัญญาณป้องกันทางอากาศเขานะถ้าสมมติว่าไปทางที่พื้นที่ที่ไม่มีคนชุมชนอยู่มากเขาก็ปล่อยให้มันไปตกทางพื้นที่ที่มันไม่มี คนอยู่มาก ไม่มีคนอยู่หรือว่าพื้นที่ที่แบบอาจจะไม่มี ทำให้คนได้รับความเสี่ยง แต่พื้นที่ที่เป็นตัวเมืองหรือเป็นหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีการป้องกันดีมากหนาแน่นมาก อันนั้นก็มั่นใจในระบบความปลอดภัยเขาส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเราก็ ต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะครับ โอเคนะครับ เราค่อยๆไปดูนะครับว่ากว่าจะทำให้ประเทศเขาเจริญได้เนี่ย มันก็เริ่มจากนะครับ การที่จะต้องเอา หินออกไปเพื่อให้ได้ดินที่ดีๆนะครับ ถ้า เราอยาก บ้านเราเนี่ยหินนี่ ส่วนมากจะไม่ค่อยมี นะครับ มีดินดีมากแต่ว่าเราก็ ทำวิทยาการการเกษตรของเรายังตามเขาไม่ทัน นะครับเขาสามารถทำให้ นะจากที่แต่ละพื้นที่นะมีแต่หินเนี่ยออกไป แล้วให้เหลือดินมากที่สุดแล้วหินน้อยที่สุด นะครับ ดินดีนะครับทำให้นะครับดูสิครับทำให้ เกิดผลดีทำให้พืชก็สวยงาม ดีทุกอย่างเลย ฉะนั้นหินก็อาจจะเป็นอุปสรรคนะครับ อุปสรรคแต่หินมันก็มีสิ่งที่ดีอยู่ของมัน ถ้าไม่มีหินเนี่ยมันก็ไม่เกิดวิทยาการ ถ้าไม่มีก้อนหินเนี่ย มันก็ไม่เกิด ความกระตือรือร้นหรือ เขาเรียกอะไร การต่อสู้ดิ้นรนนะมันก็จะไม่เกิด วิทยาการเกิดขึ้นได้ นะครับ อันนั้นคือหินมันก็มีเป็นเหมือนบททดสอบให้กับ มนุษย์เรา นะครับที่เราจะ นะครับที่เราจะ ดิ้นรนนะ ค้นขวายหาความรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเรานะครับ นั้นฉะนั้นอย่ามองว่าหินเป็นสิ่งที่ไม่ดี <laughs> อย่างน้อยก็ดีนะครับที่เราได้มาหลบป้องกันภัยในส่วนประเทศของเขาก็บอกไว้ก่อนนี่คือข้อดีข้อหนึ่ง ข้อ2คือทำให้มนุษย์นะครับ ที่จะพัฒนาตัวเองได้นะครับ นำไปสู่การพัฒนาด้านต่างๆได้อันนี้เป็นสวนมะม่วงนะครับผม เดี๋ยวว่างผมจะพาไป ดูอย่างอื่นที่มัน สนุกมีหลายๆอย่างที่เราจะต้องมาเรียนรู้หรือมาดูที่นี่ ในประเทศอิสราเอลนะครับผม อันนั้นคือ มาถึงที่นี่อ่ะเห็นปุ๊บเนี่ยโอ้โห แค่เห็นหินแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วเพราะว่าไม่มีเหมือนบ้านเรา โอเคครับผมเดี๋ยวว่างเลยพาไปดูอย่างอื่นมากอีกเพิ่มอีกเยอะๆอีกเลยที่เราจะต้องมาเรียนรู้ที่นี่ทางระบบการทำงานของ สายน้ำหยดนะครับแล้วก็ พืชที่เราจะต้องมาศึกษาที่นี่นะครับเพราะว่าเราตกงานมะม่วงเราก็ต้อง เอาอย่างดีอย่างใดอย่างหนึ่งหนึ่งวิชาก็ดีนะครับ ให้มันบรรลุไปเลย <laughs> อยู่5 ปีนี้เราก็ต้องบรรลุวิชานี่เลยครับวิชา มะม่วง <laughs> นะทุกอย่างนะครับที่เราต้องทำนะครับ ต่อจากนี้นะครับ โอเคครับผม